สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย วันนี้ก็มาเจอกับอาจารย์อีกแล้ว อาจารย์มีเรื่องมาเล่าให้ฟัง เกี่ยวกับชีวิตของ บุคคลคนหนึ่ง ซึ่งคนทั่วๆไป ก็จะรู้จักในนามของ อภิมหาอัจฉริยะบุคคล ซึ่งเป็น คนที่มีความเป็นอัจฉริยะแบบ เป็นที่หนึ่งของโลก มีแต่คนยกย่อง นะ ในการเรียนหนังสือเขาอาจจะไม่เก่ง แต่ เราก็ไม่อาจที่จะ ตัดสินลงไปว่า ผลการเรียน ในโรงเรียนนั้น เขาผู้นั้น จะมีชีวิตที่ประสบความ สำเร็จหรือว่ามีความ ล้มเหลว อันมีตัวอย่างที่มากมายที่ได้แสดงให้เห็น เราจะเห็นว่านักเรียนที่มีผลการเรียนยอดแย่ในโรงเรียน กลับกลายเป็นอัจฉริยะได้ในที่สุด ซึ่ง หนึ่งในนั้นก็ เป็นบุคคลที่มีชื่อมีเสียง และก็เป็นผู้สร้างขวัญกำลังใจให้แก่บรรดานักเรียนที่โหล่ นักเรียน ที่อยู่หลังห้อง <laughs> ของชั้นเรียน เป็นนักเรียนที่เรียนไม่เก่งก็ไปอยู่หลังห้อง เขาผู้นั้นก็คือ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ หรือที่เรารู้จักกันดีว่า อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ในภาษาอังกฤษ แต่ที่บ้านเขาก็อาจจะเรียกว่าอัลเบิร์ต หรือแอลเบิร์ต ไอน์สไตน์ แต่ในภาษาอังกฤษก็เป็นอัลเบิร์ต เป็นบิดาแห่งทฤษฎีสัมพัทธภาพ อันลือลั่น ผลการเรียนของไอน์สไตน์ก็ ช่างต่ำต้อยน้อยหน้าเพื่อนร่วมชั้นเสียจริงๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้หมายถึงว่า เขามี IQ ต่ำ หรือขาดความเฉลียวฉลาดแต่อย่างใด หากแต่เขา ก็เป็นเหมือนนักเรียน ทั่วโลกทั้งในอดีตทั้งในปัจจุบัน และ อาจจะไปถึงอนาคต <laughs> นั่นก็คือเขาไม่เข้าใจว่า ทำไมเขาจึงต้องจำใจเรียนในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้สนใจใคร่รู้ มันก็เหมือนกับโรงเรียนที่บ้านเรานี่แหละ นะ บางทีก็ ไม่อยากจะเรียนก็ต้องเรียน เพราะว่า ถ้าไม่เรียนมันก็จะไม่จบหลักสูตร ไอน์สไตน์ในวัยเด็กนอกจาก จะไม่ได้มีแววเป็นอัจฉริยะแต่อย่างใดให้ปรากฏให้เห็น เขาก็เป็นเด็กที่มีพัฒนาการ อย่างเชื่องช้า เขาพูดได้ช้ากว่าเด็กอื่นๆ จนบิดามารดาของเขาเกรงว่า เขาจะกลายเป็นเด็กที่ไม่สมประกอบ และเมื่อเขาสามารถพูดได้แล้ว เขาก็ยังพูดออกมาอย่างยากลำบาก และก็พูดเป็นคำเป็นคำ เป็นพยางค์เดียวเสียเป็นส่วนใหญ่ นอกจากนี้เขาก็ยังชอบอยู่นิ่งๆ ไม่ชอบเคลื่อนไหวร่างกาย เช่นการวิ่งหรือการกระโดดโลดเต้นดังที่เด็กทั้งหลายชอบทำ ในวัยเด็ก ก็มักจะโปรดปราน ที่เด็กๆทั้งหลายโปรดปราน ในการวิ่งการกระโดด แต่ไอน์สไตน์กลับชอบอยู่นิ่งๆ บางทีก็อยู่คนเดียว ไอน์สไตน์ถูกส่งตัวเข้าไปโรงเรียนประถมแคทอลิกที่เมืองมิวนิก ซึ่งเขาเป็นเด็กเชื้อสายยิวเพียงคนเดียวในชั้นเรียนของเขา ต่อมา เมื่อเขาอายุได้ 11 ขวบ เขาก็ได้รับการศึกษาในโรงเรียนมัธยมลุยโปลด์ อย่างไรก็ตาม เขาก็มีความรู้สึกต่อต้านการเรียนในระบบโรงเรียนมาตั้งแต่แรกเริ่มเดิมที เขาได้กล่าวในภายหลังว่า ข้าพเจ้า มีความรู้สึกว่าบรรดาครูในโรงเรียนประถมและมัธยม ทำตัวอย่างกับเป็นนายร้อยหรือนายพันในกองทัพ วิธีการสอนที่ครูยุคนั้นชอบใช้คือ การใช้ความกลัวและการใช้กำลัง ทำให้เขาหมดสนุกในการเรียน ซึ่งเขาวิจารณ์ว่า พวกครูเหล่านี้ ทำให้ความยินดีที่จะเรียน ความอยากรู้อยากเห็น ความกระตือรือร้นที่จะค้นคว้าสิ่งต่างๆนั้นสูญสลายไปหมด คนสมัยนั้นเข้าใจผิดอย่างใหญ่หลวงที่คิดว่าการให้การศึกษาด้วยการใช้วินัยใช้กฎเหล็กต่างๆเป็นการส่งเสริมให้การเรียนดียิ่งขึ้น ข้าพเจ้าคิดว่า สัตว์กินเนื้อทั้งหลายก็คงจะหมดอารมณ์อยากจะกินอะไรทั้งสิ้นหากเราจะใช้แส้หวดบังคับให้มันกินอาหารอันโอชะ ที่วางกองอยู่ตรงหน้ามัน อันนี้เป็นคำพูดของไอน์สไตน์ ไอน์สไตน์ทำคะแนนได้ดีเสมอในวิชาวรรณคดี และคณิตศาสตร์ซึ่งเป็นวิชาที่เขา ชอบที่เขาสนใจ แต่เขาก็ไม่ชอบวิชาด้านภาษาและก็ประวัติศาสตร์ ซึ่งส่งผล คะแนน ทำให้คะแนนตกต่ำ ตามลงไปและเขาก็ไม่เคยอำพรางหรือเสแสร้งให้ครูเห็นว่า เขาเกลียดชังวิชาเหล่านี้ การแสดงออกของเขา ทำให้บรรดาครูทั้งหลายหัวเสียเป็นอย่างยิ่ง ครูคนหนึ่งถึงกับเคยพูดกับเขาว่า มันคงจะดีเนาะถ้าเธอไปจากที่นี่เสียได้ และไอน์สไตน์ ก็ตอบว่า แต่ผมยังไม่ได้ทำผิดอะไรเลยนี่ครับ ครูคนนั้นกลับขู่ตะคอก ทันทีว่า ก็คงไม่มี อะไร จะแย่ไปกว่าต้องไล่เธอออกจากโรงเรียน แต่ก็ไม่แน่นะมันอาจจะเกิดขึ้นได้สักวัน หากเธอยังทำท่าเฉยเมยหรือนั่งฝันหวานในห้องในขณะที่พวกเราพยายามสอนให้เธอเรียนรู้อะไรๆท่าทีของเธอมันทำลายความเคารพนับถือที่นักเรียนควรจะมีต่อครูบาอาจารย์ คำว่าความเคารพนับถือที่ครูบอกนั้น ในสายตาของไอน์สไตน์ มันคือการทำลายเสรีภาพ และเขายังคิดว่า วิธีการบังคับและการใช้อำนาจบาตรใหญ่ในโรงเรียนทำให้นักเรียนสูญสิ้นความเป็นตัวของตัวเอง ในระบบที่สร้างมนุษย์กึ่งทาส วิชาที่เขาเกลียดชังที่สุดคือวิชาพละศึกษา ที่จะใช้วิธีการออกกำลังของพวกทหารมาใช้ฝึกนักเรียน ทำให้เขามีทัศนคติในแง่ลบ ต่อทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับทหาร เขาไม่อยากจะคิดเลยว่า สักวันหนึ่งเขาจะต้องไปเกณฑ์ทหารด้วยเหมือนกัน เขาแสดงความดีใจจนออกนอกหน้าเมื่อบิดาของเขาเข้ามาบอกว่า ธุรกิจของครอบครัวกำลังจะล้มละลาย และทั้งครอบครัวก็จำเป็นจะต้องย้ายไปอยู่ที่มิลาน การต้องย้าย ไปอยู่ต่างประเทศ เป็นหนทางที่ช่วยให้เขารอดพ้นจากโรงเรียนที่แสนน่าเบื่อ และการต้องไปเป็นทหาร ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าพรั่นพรึงยิ่งกว่า แต่แล้วเขาก็แทบเข่าอ่อน เมื่อบิดาของเขากล่าวต่อไปว่า ทั้งครอบครัว มิได้รวมถึงไอน์สไตน์ด้วย เขา จึงต้องอยู่ที่โรงเรียนที่มิวนิกต่อไปอีกอย่างน้อย1 ปี จนกว่าเขาจะจบมัธยมปลาย เขาจึงถูกทิ้งให้อยู่ที่มิวนิกแต่เพียงผู้เดียว และต้องทนทรมานอยู่ในโรงเรียนเดิมต่อไป ในที่สุด เขาก็คิดแผนการอันแยบยลขึ้นมาได้ เขาได้ขอให้เพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งมีบิดาเป็นแพทย์ ให้ช่วยออกใบรับรองแพทย์ยืนยันว่า เขาเป็นโรคเส้นประสาทกระทบกระเทือนอย่างแรง และต้องไปพักฟื้นกับครอบครัวที่อิตาลีเป็นเวลาอย่างน้อยครึ่งปี ทางโรงเรียนก็อนุญาตให้เขาพักการเรียนได้อย่างไร้ปัญหา การศึกษาตามระบบโรงเรียนของเขาจึงเป็นอันสิ้นสุดลงชั่วคราว แต่เขาก็รอบคอบพอที่จะขอให้ครูวิชาคณิตศาสตร์ของเขา ช่วยออกใบรับรองความเป็นเลิศทางคณิตศาสตร์ให้แก่เขาเสียก่อน ซึ่งต่อไปก็จะช่วยให้เขาได้รับการศึกษาในโรงเรียนที่มุ่งเน้นการเรียนด้านคณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ชั้นสูงได้อย่างสะดวกในเวลาต่อไป หลังจากไปพักผ่อนกับครอบครัวที่มิลานได้ไม่นาน บิดาของไอน์สไตน์ได้กระตุ้นให้เขาเข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนโพลีเทคนิคแห่งซูริก ซึ่งในช่วงเวลานั้นจัดว่าเป็นโรงเรียนด้านเทคนิคชั้นสูงที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งในยุโรปตอนกลาง และที่สำคัญสำหรับเขา คือ เขาสามารถรับการศึกษาได้ โดยไม่ต้องมีประกาศนียบัตรมัธยมปลาย แต่เขาก็ยังต้องสอบเข้าให้ได้ก่อน ซึ่งแน่นอนว่า เขาสอบตก แม้ว่าคะแนนวิชาคณิตศาสตร์ของเขาจะสูงส่งเกินหน้าผู้สมัครคนอื่นๆแต่เขากลับได้ คะแนนตกต่ำในวิชาสัตวศาสตร์ ในวิชาภาษาสัตวศาสตร์ และ พฤกษศาสตร์เขาได้กล่าวในภายหลังว่าที่ข้าพเจ้า ต้องสอบตกนั้นนะ ข้าพเจ้าก็สมควรแล้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนโพลีเทคนิคซึ่งประทับใจคะแนนคณิตศาสตร์อันเยี่ยมยอดของเขาจึงได้แนะนำให้เขาไปเรียนเสริมส่วนที่ขาดในโรงเรียนแห่งหนึ่งที่เมืองอาเรา ซึ่งเขาค้นพบด้วยความประหลาดใจว่า เป็นโรงเรียนที่มีระบบการเรียนการสอนที่ดี ให้เสรีภาพทางความคิดแก่นักเรียน อันเป็นสิ่งที่ไอน์สไตน์ไม่เคยได้ผ่านพบมาก่อนในเยอรมนี เขาจึงเข้าเรียนอย่างสบายใจ และได้รับประกาศนียบัตรมัธยมปลายภายใน1 ปี หลังจากนั้น เขาจึงสามารถเข้ารับการศึกษาในโรงเรียนโพลีเทคนิคได้ ชะตาชีวิตลิขิตให้ไอน์สไตน์ต้องสอบตกเอนทรานซ์เมื่ออายุ 16 ปี แต่ เขาก็ได้กลายเป็นศาสตราจารย์ เมื่ออายุได้ 34 ปี และพออายุได้ 42 ปี เขาก็ได้รับรางวัลโนเบล สาขาฟิสิกส์ เนื่องจากการค้นพบ ทฤษฎีควอนตัมอันโด่งดังที่สุดในศตวรรษที่ 20 จบแล้วครับ <laughs> อันนี้เป็น ชีวิตในวัยเด็กของไอน์สไตน์ ที่อาจารย์เคยรู้ว่า แม้แต่ครูก็ไม่ต้องการที่จะสอน เพราะว่ามันสอนไม่ได้ เขาทึกทักเอาว่า ไอน์สไตน์นี่เป็นเด็ก เป็นเด็ก ทืนทึก สอนยังไงก็ไม่รู้เรื่อง ก็แนะนำให้พ่อของไอน์สไตน์นี่นำไอน์สไตน์ไปเรียนที่อื่น แล้วด้วยจินตนาการ ด้วยความคิด ความเป็นอัจฉริยะ ก็ทำให้เขาศึกษาค้นคว้าโดยตนเองจนกระทั่งไปพบกับ ทฤษฎีสัมพัทธภาพ จึงให้เขาได้รับรางวัลโนเบลดังกล่าว อันนี้ เป็น เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครอง ถ้า ลูกหลานของท่าน เรียนหนังสือไม่เอาไหน ได้คะแนนต่ำๆหรือว่าติดศูนย์ติดรอ ก็ อย่าเพิ่งตีโพยตีพาย ก็พยายามให้กำลังใจเขา อาจารย์ ก็บอกว่า เราก็ต้อง คิดบวกไว้ก่อน คิดบวกก็คือคาดหวังความ สำเร็จคาดหวังผลดีที่จะเกิดต่อเขาในอนาคตเพราะว่าชีวิตของเราอยู่มาทุกวันทุกวันนี้ มันก็ต้องมีวันหนึ่งที่จะพัฒนาได้ ก็ขอให้ทุกคน ได้พัฒนาชีวิตของตัวเอง ด้วยการเรียนรู้ ในวิชาต่างๆ ทั้งทางโลกทั้งทางธรรม ทั้งทางด้านจิตวิญญาณ จิตใจของเราเป็นยังไงเราก็ต้องศึกษาเรียนรู้แล้วก็ ควบคุมความคิด อย่าให้คิดลบ ให้คิดบวก ให้มีอารมณ์แจ่มใส คาดหวังว่า ยังไงยังไง ชีวิตของเรา มันก็ จะพบแต่สิ่งที่ดีที่งาม และ ขอบอก กับท่านที่รักทั้งหลายว่า พยายามทำสมาธิ ทุกวันทุกวัน อย่างน้อยวันละ 20 นาที สำหรับวันนี้อาจารย์ก็เอา อดีตของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ตอนเป็นเด็กเอามาเล่าสู่กันฟัง ก็เป็นข้อคิดเตือนใจว่า อย่า ผิดหวังกับ ลูกๆหลานๆ ที่เกเรหรือว่าที่เรียนไม่เก่ง ยังไงยังไงคนเรานี่มันมีจิตมีหัวใจมันพัฒนาได้อยู่ วันหนึ่งเขาก็ จะพัฒนาให้ดีกว่าเดิมได้ ก็ ขออวยพรให้ทุกๆท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมหวัง แล้วก็ <laughs> เหมือนเดิม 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 <laughs> ก่อนจากกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับช่องของอาจารย์ด้วย อาจจะขอบคุณเป็นอย่างมาก วันนี้ก็สวัสดีครับ